นำกำลังสวนสนามเพื่อสวนสนามผ่านประธานในพิธีนะครับ โดยทหารเรือแรกที่เป็นผู้ควบคุมวงครับ ถัดมาเป็นกองบังคับการกองผสม มีพันเอกพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 25 ผู้บังคับกองผสม ถัดมาครับเป็นกองพันส่วนสนามที่ 1 มีกำลังพลทั้งสิ้น164 นายจากกำลังจากกรมทหารราบที่ 25 และกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 25 มีพันเอกกิติจันเอียดรองผู้บังคับการและพลร้อยตรีวันชัยขวัญทองอินและร้อยตรีสนิทนันทพัฒน์สัมมนาผู้บังคับหมวดที่ 1 จ่าเอกจำนงมะเตปิงผู้บังคับหมวดที่ 2 กองร้อยส่วนสนามที่ 2 มีร้อยโทนฤทธิ์คิดอยู่เป็นผู้บังคับกองร้อยที่ 2 ร้อยตรีสมบัติทองจันทร์ผู้บังคับหมวดที่
พันสวนสนามที่2ข้าราชการและทหารกองประจำการสังกัดกองพันทหารอากาศโยธินกองบิน7จำนวน2กองร้อย ประกอบด้วยกองร้อยละ2หมวดหมวดละ3หมู่หมู่ละ11คนด้วยกัน รวมทั้งพลแตร8คน โดยมีนาวาอากาศโทวิระเถาวดีเป็นผู้บังคับกองพันเรืออากาศโทชัยวัฒน์ระนองไทยนายทหารรักษาธงเรืออากาศตรีปรีชาพืชชื่นพิมลนายทหารรักษาธงพันจ่าอากาศเอกทิพรพลธรรมรงรัตน์พันจ่าอากาศเจิมธง พันจ่าอากาศเอกฐานันท์เลิศผู้ช่วยพันจ่าอากาศเจิมธง กองร้อยที่1เรืออากาศโทชัยวัฒน์ประดับลายผู้บังคับกองร้อยที่1พันจ่ากองร้อยที่2เรืออากาศโทวิวิทย์ชุมศรีผู้บังคับกองร้อยที่2พันจ่าอากาศเอกประนอมแก้วมณีเป็นผู้บังคับหมวด1และพันจ่าอากาศเอกประกอบมงคล
พรชัยสุวรรณคำผู้บังคับหมวดที่1และจ่าสิบเอกรองหงสูงเนินนะคะเป็นผู้บังคับหมวดที่2ของกองร้อยที่1กองพันสวนสนามที่3ร้อยตรีอธิการกองวัฒนศิลป์เป็นผู้บังคับกองร้อยที่2จ่าสิบเอกสายันวงจันทร์ผู้บังคับหมวดที่1และจ่าสิบเอกเพชรดีพานเพชรเป็นผู้บังคับหมวดที่1กองร้อยที่1กองร้อยที่2กองพันสวนสนาม
กองบิน 7 สุราษฎร์ธานีครับ
เป็นการบินผ่านวิธีของนักบินของเครื่องบินแบบ F5 นะครับประจำการที่กองบิน7สุราษฎร์ธานีเพื่อให้เกียรติกับพิธีเปิดสนามในครั้งนี้ครับ